บริษัท Just Dance Entertainment จำกัด เดินหน้าเต็มกำลังสนับสนุนเด็กไทยที่มีความฝัน ผ่านหลักสูตรพัฒนาศิลปิน ATP หรือ Artist Training Program นำทีมโดยครูมัดปนัดดาธงชัย ที่ได้เล็งเห็นถึงโอกาสของตลาด T-POP และ K-POP ที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย
ค่ะก็สำหรับThe First ATP Concert นะคะหรือว่า The First Artist Program นะคะเป็นโปรแกรมที่เราเล็งเห็นว่านะคะปัจจุบันนี้ค่ะมีแบบกระแส T-pop แล้วก็ K-pop นะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ย เหมือนแบบอยากหาที่เรียนทีนี้ทางทีมผู้บริหารนะคะแล้วก็ทีมครู JD Expert เนี่ยค่ะเลยเล็งเห็นตรงนี้ว่าเฮ้ยเรามาทำหลักสูตรที่แบบครบวงจรกันเลยดีไหมทั้งร้องทั้งเต้นนะคะแล้วก็จบด้วยคอนเสิร์ตในแบบที่ศิลปินเขาทำกันจริงๆค่ะ
การวางแผนนะครับก็คืออย่างที่เราบอกเลยครับว่าใน part ของบ้านเรา Just Dance นะครับเรามี2 part ที่เราแยกออกจากกัน ก็คือเป็น part ที่เป็นโรงเรียนนะครับก็คือเป็นสตูดิโอในการสอนเต้นและพัฒนาศิลปินแล้วอีก part นึงก็คือเป็นค่ายที่ผลิตผลงานครับรวมไปถึงผลิตศิลปินด้วย ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยครับก็คือน้องๆ29 และ The Gift หนึ่งใน prototype ของไอดอลต้นแบบของเรา ก็คือเป็นไอดอล Just Dance เลยที่ตอนนี้เนี่ยครับกำลังบ่มเพาะกันแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วแหละที่กำลังจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้ครับ
Just Dance Studio ยังเดินหน้าเต็มกำลังในการผลักดันเด็กไทยที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินอย่างต่อเนื่อง ใครมีความสนใจอยากฝึกเทรนแบบศิลปิน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Just Dance Studio หรือ Line @JustDanceStudio ได้เลยค่ะ